นี่เดี๋ยวเขาจะเสกแล้วเขาก็ส่งมอบนะครับรู้สึกจะวันที่สิบหกเนี่ยนะครับเหรียญบารมีสองแผ่นดินฮะหลวงพ่อทองผมบอกว่าหลวงพ่อทองชั่วโมงนี้แรงมากนี่ครับบารมีสองแผ่นดินสวยมากนะ เหรียญเขาสวยจริงๆนะสวยจริงๆบารมีสองแผ่นดินนะฮะนะสวยมากนี่ นะนี่ฮะ นะบารมีสองแผ่นดินนะฮะ นะ นะเขาตัวอย่างเขามีมาให้นี่เนื้อนี้ผมชอบ นะเนื้อนี้ผมชอบนี่ฮะ นะนี่ โอ้สวยมากนะครับบารมีสองแผ่นดินนะครับก็จะมีนะมีช้างอยู่นะฮะนี่มีช้างอยู่นะเป็นรูปของหลวงพ่อทองนะครับนะด้านหลัง นะพญานาค นะครับนี่ฮะ โอ้ยสวยมากนะสวยมากนะให้ท่านดูนะครับให้ท่านดูนั้นผมบอกว่านะถ้าท่านสนใจตอนนี้นะหลวงพ่อทองก็หายใจรดต้นคอละครับนะผมบอกตอนนี้นะที่มามาเนี่ยนะครับนะตอนแรกผมผมก็มองมองนะครับว่านะวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดนะน่าจะแผ่วหรือเปล่านะระยะนี้น่าจะแผ่วหรือเปล่าดูดูแล้วนะไม่แผ่วสักเท่าไหร่ฮะนะไม่แผ่วสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้เขางด การนะการเสกการอะไรอยู่นะครับภายในหนึ่งเดือนเนี้ยเพราะว่าหลวงพ่อท่านนะท่านอาพาธแต่ว่าไม่ได้อาพาธอะไรมากมายนะครับแต่ว่าลูกศิษย์ก็อยากจะนะอยากให้ท่านได้ได้มีโอกาสพักผ่อนนะครับตรงนั้นนะฮะนะหลวงพ่อพัดแต่ว่าก็มีหลายรุ่นที่เปิดจองอยู่นะครับหลายรุ่นก็นะรอการเสกนั้นแต่หลวงพ่อพัดเนี่ยเวลาเปิดออกมาเปิดจองเปิดอะไรก็ยังคึกคักอยู่นะ นะยังคึกคักอยู่นะครับตอนนี้ที่อยู่ในอันดับนะที่เป็นอันดับต้นนะครับอันดับต้นยังไงก็หนีไม่พ้นหลวงพ่อพัดนะครับนะยังอยู่ที่หลวงพ่อพัดอยู่นะแต่ว่าท่านติดตามรายการผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราลองดูนะครับว่านั้นในอนาคตท่านลองทายสินะว่าองค์ไหนจะเบียดขึ้นมาแล้วแซงหลวงพ่อพัดเออน่าสนใจเหมือนกันนะนะน่าสนใจเหมือนกันนะนะว่านะท่านจะมีแนวโน้มในการมองเนี่ยว่าถ้าเกิดว่านะมีเกจิที่จะขึ้นมาเนี่ยองค์ไหนที่สามารถจะมานะแซงหลวงพ่อพัดได้ นะครับแต่ถ้าจะดูนะดูเม็ดเงินนะแล้วการจัดสร้างที่มีการถวายกันก่อนหน้านั้นก็คือฮานะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแต่นั่นเนี่ยเขาไม่ได้มีวัตถุมงคลหลายรุ่นนะที่ลำเลียงเข้ามาแล้วขออนุญาตจัดสร้างแบบคึกคักคึกคักแบบหลวงหลวงพ่อพัดนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะนะฮะแต่ว่าก็สร้างกระแสได้พอสมควรสำหรับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะแต่ว่าเราต้องดูฮะต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยองค์ไหนบ้าง นะองค์ไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับนะน่าสนใจนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับถ้าถ้าแบบพระที่ไม่ใช่พระกระแสแต่ว่าน่าสะสมนะครับก็อย่างหลวงตาขึมอย่างเงี้ยน่าสะสมนะครับนะหลวงตาขึมเนี่ยนะแล้วก็มีอีกหลายๆองค์นะที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมานะไล่เลียงแล้วพูดคุยนะครับนะว่าองค์ไหนนะครับที่น่าสนใจกันบ้างนะต้องขอบคุณนะครับแฟนรายการที่นะติดตามนะกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งดาวมาเป็นกำลังใจท่านอยู่กับรายการนี้เนี่ยนะท่านได้ติดตามความเคลื่อนไหวแบบไม่ตกกระแสแน่นอนนะครับนะไม่ตกกระแสแน่นอนเพราะเราเกาะติดอยู่นะเกาะติดกระแสอยู่เราจะมาไล่เลียงนะครับไล่เลียง ให้ท่านได้นะติดตามกันนะครับนะได้ติดตามกันนะผมบอกว่า นี่ นะ องค์นี้น่าจับตามองมีคนบอกผมนะนะมีคนบอกผมนะสื่อไปถึงวัดหน่อย <laughs> กราบนมัสการหลวงพ่อช้างครับนะมีคนพูดอย่างนี้นะครับหลวงพ่อนะหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะเขาบอกว่านะ กี่ล้านก็ได้นะครับ นะกี่ล้านก็ได้นะ ขอให้ได้สร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อช้างครับนะมีการพูดอย่างนี้ให้ผมได้ยินนะครับว่ากี่ล้านก็ได้ขอให้ได้สร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอฮะนะดูนะครับนะหลวงพ่อช้างตอนนี้อยู่ในความสนใจของนักสร้างอยู่นะครับนะหลายคนนะหลายคนมองหลวงพ่อช้างอยู่แต่ว่านะยังมี นะยังมีนะข้อจำกัดนะครับนะของทางวัดนะหลวงพ่อช้างท่านดูอยู่อยู่แล้วนะครับลูกศิษย์ให้ดูผมก็สื่อสารไปตรงนี้นะครับว่าหลวงพ่อครับนะ หลวงพ่อครับนะมีคนเขาบอกว่านะกี่ล้านก็ได้อยากจะขอสร้างของหลวงพ่อครับ <laughs> นะหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะครับท่านไปดูนะฮะมีประวัติลงให้ดูในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews นะครับนะหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอหลวงพ่อช้างท่านนะตอนหลังนี่ท่านโดดเด่นมากนะโดดเด่นมากเพราะว่านะท่านได้หลายๆอย่างนะผมว่าท่านได้หลายๆอย่างนะหนึ่งก็ได้พื้นที่ด้วยนะนะคือทำเลตั้งวัดนะพื้นที่ดีมากถ้าจะสืบกันดีๆเนี่ยนะครับผมบอกว่ามีความผูกพันกับวัดสุทัศน์ด้วยนะ นะวัดเนี่ยวัดจุกเชอเนี่ยมีความผูกพันกับวัดสุทัศน์ด้วย นะแล้วก็นะท่านก็มีบารมีดูสิฮะท้าวเวสสุวรรณที่ท่านสร้างนะกลายเป็นว่าตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณดังมากของวัดจุกเชอนะบารมีหลวงพ่อช้างก็เปิดมากเลยนะเดี๋ยววันที่สิบเก้านะผมไปถ่ายทอดสดแล้วผมจะให้ท่านเห็นนะครับว่าบารมีของหลวงพ่อช้างไม่ธรรมดา นะไม่ธรรมดาเพราะว่าผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ ด้วยว่าท่านมีความตั้งใจ นะตั้งใจในการเข้ามาสู่เพศบรรพชิตนะแล้วก็ตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนตั้งใจในการพัฒนาวัด แล้วก็ตั้งใจในการพัฒนาตัวท่านเองฮะ ท่านพัฒนาแม้กระทั่งการเขียนอักขระยันต์การศึกษานะศาสตร์ต่างๆนะครับท่านรู้แบบรู้ลึกรู้จริงนะฮะนะพูดออกมานี่นะครับนะผมบอกนะครับท่านเป็นพระนักเทศด้วยนะเทศนาแบบชาวบ้านนะให้ชาวบ้านเข้าใจเทศนาแบบผู้มีความรู้เข้าใจฮะนี่หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอนะเก่งเรื่องอักขระยันต์เขียนยันต์สวยมากนะครับเขียนยันต์สวยมากองค์นี้น่าจับตามองอายุยังไม่มากด้วยนะครับน่าน่าจับตามองทีเดียวสำหรับหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอแปดริ้วครับนะนี่ผมพูดถึงหลวงพ่อช้างไว้ก่อนนะครับนะแล้วท่านก็ดูฮะลองจับตาดูนะครับนะต่อไปในอนาคตนะองค์ไหนอย่างไรแต่องค์นี้นะองค์นี้ผมบอกนะ นะผมเนี่ยนะ Kampeenews เขาบอกว่า Kampeenews นะเป็น นะเป็นสื่อที่เปิดเกจิแล้ว นะได้รับความสนใจฮะเรียกว่าเขาพูดกันง่ายๆเขาบอกว่า นะ Kampeenews เปิดเกจิองค์ไหนมาเป็นดังเปิดองค์ไหนมาเป็นดังเออจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆนะตอนนี้นะครับนะหลวงนะหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อนะเริ่มขยับนะครับสำหรับนะหลวงพ่อหลวงพ่อที่นะไม่ค่อยอยู่ในสื่อพอมาอยู่ในสื่อนะคน นะคนถามหากันเยอะเลยนะผมแนะนำอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีประวัติของท่านมาลงให้ได้ติดตามกันนะองค์นี้เก่งเหมือนกันหลวงพ่อชะอุ้มฮะ นะหลวงพ่อชะอุ้มกตสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดตะเคียนเลื่อนอยู่ที่นครสวรรค์ นะท่านมีชื่อเสียงในด้านการรักษาโรคนะแพทย์แผนโบราณเป็นที่ประจักษ์มาก นะแล้วท่านได้มีการจัดสร้างนะครับลูกศิษย์นะจัดสร้างพระขุนแผนแม่ตะเคียนแล้วก็โอสถทิพย์ที่ท่านใช้รักษาลูกศิษย์ลูกหาเตรียมพบกับประวัติปฏิปทาความเมตตาต่อศิษย์ในสื่อออนไลน์หนังสือพิมพ์ Kampeenews ครับน่าจับตาครับองค์นี้ครับ นะนี่นะหลวงพ่อชะอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อนนครสวรรค์ครับนะใครชื่นชอบใครชื่นชอบหลวงพ่อชะอุ้มนะกดหนึ่งกันมาหน่อยสิใครอยากรู้ประวัติท่านกดหนึ่งรัวๆมาหน่อยสิ <laughs> ผมจะได้นำเสนอให้สำหรับหลวงพ่อชะอุ้มแล้วดูสิพอผมจะไปนะพอผมจะนะนำเสนอประวัติท่านก็ได้มีโอกาสเจอกับท่านนะเพิ่งไปเจอกับท่านมานะครับที่วัดกบ นะวัดกบฮะนครสวรรค์ฮะท่านไปเสกวัตถุมงคลวันนั้นไปเสกวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดนะผมก็เมียงเมียงมองมองอยู่องค์ไหนอะนะเพราะมันไกลไงองค์ไหนหลวงพ่อชะอุ้มองค์ไหนแหมรังสีท่านเข้าตาเลยนะครับนะรังสีหลวงพ่อชะอุ้มท่านเข้าตาเลยนะครับแหมนะองค์นี้แหละหลวงพ่อชะอุ้มกตะสาโรนะครับนะวัดตะเคียนเลื่อนนะนครสวรรค์นะนะหลวงพ่อชะอุ้มเตรียมติดตามนะครับผมบอกแล้วเรามีอะไรดีๆนำเสนอในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ตลอดนะครับตลอดนะแล้ววันนะเมื่อก่อนเนี่ยมีคนบอกว่า เออผมไม่ค่อยรู้จักหลวงปู่นินแต่พอผมมาดูเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews มาติดตามรายการผมได้รู้จักหลวงปู่นินนะหลวงปู่นินวรลาโภนะครับวัดสว่างอารมณ์ชลบุรีนะครับหลวงปู่นินตอนนี้คนถามถึงเยอะแล้วคนก็บูชาวัตถุมงคลของท่านแทบทุกรุ่น นะท่านไม่ใช่เกจิกระแส แต่ว่าวัตถุมงคลลูกศิษย์เล่นหากันแทบทุกรุ่นแล้วก็มีราคาด้วยนะสำหรับหลวงปู่นินปัจจุบันท่านไปอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนารามซึ่งที่นั่นเนี่ยเขากำลังสร้างโบสถ์ท่านก็นะเอาบารมีของท่านไปช่วยในการสร้างโบสถ์หาทุนสร้างโบสถ์นะครับตอนนี้ได้ข่าวว่ามีเลทออกมานะครับเป็นเลทพรหมเวทนะครับเลทพรหมเวท โอ้กระแสดีมาก นะคนอยากได้เลทพรหมเวทกันเยอะเลยนะพรหมเวทหมายถึงอะไรฮะ นะพระพรหม กับท้าวเวสสุวรรณฮะนะสององค์นี้ผมบอกนะ ทั้งท้าวเวสและพระพรหมนะเดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลออกมาเยอะมากตอนนี้ท้าวเวสนำไปก่อนฮะ นำไปก่อนหลายช่วงตัวนะเดี๋ยวดูพระพรหมจะตามมานะครับนะจำคำผมไว้พระพรหมจะตามมาพรหมเวทนะครับนะพรหมเวทนะก็ติดตามนะครับของหลวงปู่นินวรลาโภนะพรหมเวทนะครับนี่คือสุดยอดวัตถุมงคลนะครับอ้าวนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในการจัดสร้างนะวัตถุมงคลนะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยนะครับจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลสองแผ่นดินไทยลาวนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์การจัดสร้างพระเครื่องสองฝั่งโขงเหรียญบารมีสองแผ่นดินหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมากำหนดการพิธีพุทธาเทวาภิเษกวันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ รับพระภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ก็ติดต่อทางประชาสัมพันธ์ได้ผมเสียดาย ติดงานไม่ได้ไปถ่ายทอดสดนะงานวันที่สิบหกต้องขออภัยแฟนรายการด้วยนะแต่เป็นวัตถุมงคลดีนะที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ฮะ นะรุ่นนี้นะครับสองแผ่นดินนะบารมีสองแผ่นดินมีแบบนะเหรียญไข่ฮะเหรียญไข่กับเสมานะเหรียญไข่กับเสมานะครับเหรียญไข่กับเสมานี่ฮะบารมีสองแผ่นดินนะสวยมากนะเหรียญเขาทำสวยเลยนะสวยเลยจัดจ้านเลยแหละนะสวยจัดจ้านทีเดียวเป็นแบบเสมาด้วยนะเสมาด้วยรูปไข่ด้วยเนี่ยครับนะรุ่นนี้แม่นะท่านต้องมีโอ้เสมาเขาอะ แม่เสมานี่โดนเลยฮะนะโดนเลยนะครับนะนี่ แล้วเขาส่งตัวอย่างมาให้ผมแต่ไม่มีเสมาฮะนะมีแต่รูปไข่ฮะนะรูปไข่แต่ว่ารูปไข่ก็สวยนะรูปไข่ก็สวยสวยมากนะน้องแอลนะสวยฮะน้องแอลฮะเห็นไหมน้องแอลนะนี่นะน้องแอลชอบละสิท่านะชอบก็เช่านะชอบก็บูชานะน้องแอลนะนี่ นะเขามีมิตินะครับเหรียญเขามีมิตินะครับนี่ฮะนะเป็นเหรียญที่ นะครับนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอ่งฮะเขาเรียกว่าเป็นแอ่งกระทะนะจะทำให้องค์พระเนี่ยลอยขึ้นมาสวยมากนะสวยมากหลวงพ่อทองแล้วหลวงพ่อทองผมบอกแล้วนะหลวงพ่อทองดีวันดีคืนนะดีวันดีคืนนะครับนะแล้วก็ นะระยะหลังเนี่ยนะเขานิมนต์เกจินะของ นะของ โคราชเกจิโคราชนี่นะครับผมบอกให้นะเก่งๆทั้งนั้นนะนะเก่งๆทั้งนั้นนะมานะที่น่าจับตามองนะครับนะ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองตอนนี้หลวงพ่อรวยมีหลายคนบอกว่า ผมเลือกไม่ถูกหลายรุ่นนะก็ก็พยายามเลือกแล้วกันชอบรุ่นไหนก็ว่ากันไปนะครับอ่าหลวงพ่อสำเร็จนะรวยสำเร็จนะครับรวยสำเร็จนะรวยสำเร็จนะนี่รุ่นนี้รวยสำเร็จ นะเปิดจองแล้วนะครับรายได้สร้างโบสถ์นะฮะ รายได้สร้างโบสถ์นะครับโบสถ์นะ นะโบสถ์ของ นะของวัดที่ นะที่สกลนครนะครับวัดบ้านนาอยู่ที่กุสุมานสกลนครนะฮะสร้างโบสถ์นะรุ่นนี้สวยนะแบบเขาเนี่ยนะแบบสวยไหมนะแบบเขาสวยมากนะครับนี่ฮะแล้วแบบเนี่ยนะทุกอย่างในเหรียญมีความหมายนะในเหรียญมีความหมายรุ่นนี้พอผมไปได้พูดคุยกับพระมหาเวียนปรากฏว่ายอดนะพุ่งขึ้นมาคนอยากได้กันเยอะเพราะว่าก่อนหน้านั้นหลายคนบอกว่าไม่รู้ นะไม่รู้นะบางคนบอกว่า นะอยากจะร่วมบุญเรื่องของเรื่องอยากจะร่วมบุญในการสร้างโบสถ์นะครับท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหมว่าเจ้าอาวาสอ่ะ นะเจ้าวาดท่านอาพาธนะตอนที่นะเนี่ย เจ้าวาดท่านอาพาธนะครับนะพระมหาเวียนก็ นะดูแลในการสร้างโบสถ์หาทุนสร้างโบสถ์นะครับนะท่านบูชาสั่งจองรุ่นนี้รายได้ก็จะไปสร้างโบสถ์นะเนี่ยโบสถ์สวยมาก นะแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับรายได้ก็จะไปตรงนี้เหรียญเนี่ยฮะเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ นะพ่อรวยรุ่นนี้เนี่ยครับนะรุ่นนี้นะก็จองกันได้นะครับจองกันได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะนี่ นะเขามีแบบลุ้นนะมีแบบลุ้นด้วยเหรียญเสมาพญานาคคู่หลังพระพิฆเนศรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยนั้นผมบอกนะครับนะที่น่าจับตามองอีกนะฮะนอกจากพระพรหมท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศฮะ นะพระพิฆเนศคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั้นรุ่นนี้เขาเนี่ยนะรุ่นนี้ด้านหลังเขาเป็นพระพิฆเนศนะรวยแล้วก็สำเร็จฮะนะต้องรวยนะสำเร็จสำเร็จแล้วรวยนี่ครับรุ่นนี้นะก็ลองดูนะครับนะท่านสนใจก็นะสนใจก็ลอง นะลองหาดูนะครับนะสั่งจองดูนะผมอยากให้ท่านได้มีไว้นะครับพระปิดตาจัมโบ้เสกแล้วนะครับของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรี นะ มหาเศรษฐีมหาเสน่ห์พอผ่านพิธีปั๊บโอ้โหคนถามหากันเยอะผมบอกว่าหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยท่านเก่ง นะท่านเก่งนะครับนี่ท่านเสกรุ่นนี้ไว้หลายวาระนะเสกไว้หลายวาระนะครับวาระที่เขาเสกสมโพธิเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมไปถ่ายทอดสดให้ท่านได้ดูนะนะหลังจากนั้นคนนะคนหากันน่าดูเลยนะของหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีฮะแล้วก็มีหลาย นะหลายคนบอกว่านะพอหลวงพ่อเสน่ห์นะได้มาประชาสัมพันธ์ใน Kampeenews นะคนได้รู้จัก นะ เรื่องราวของท่านมากขึ้นแต่จริงๆท่านดังมาก่อนฮะและดังมานานแล้วนะครับนะดังมานานแล้วนะครับหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีฮะอายุท่านเก้าสิบ นะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอุทัยธานี นะมีเรื่องราวที่น่าสนใจผมได้พูดคุย กับคนขับรถนะครับนะคนขับรถนะคุณนะคุณสมพงษ์นะครับคนขับรถซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับหลวงนะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอุทัยธานีผมมีบทสัมภาษณ์ไปฟังบทสัมภาษณ์บทนี้ครับ ผมโปรยไว้ฮะแต่ยังไม่มีฮะ <laughs> โปรยไว้แต่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านไปดูผมสัมภาษณ์ไว้นะครับสัมภาษณ์พูดคุยไว้ นะพระสมเด็จร้อยปีนะครับหลวงพ่อพัดนะครับสมเด็จร้อยปีหลวงพ่อพัด นะก็สามารถจะนะหาบูชาได้นะครับสั่งจองกันได้หรือบูชากันได้นะสมเด็จร้อยปีหลวงพ่อพัดนะครับนะแล้วก็มีเหรียญหล่อฉลุนะรุ่นแรกนะรวยมงคลแปดแปดอันนี้เป็นของหลวงพ่อรวยนะครับรวยมงคลแปดแปดนะฮะหลวงพ่อรวยอันนี้ท่านก็สั่งจองกันได้นะครับสั่งจองกันได้สำหรับรุ่นนี้นะเรามีหลายรุ่นให้ได้พูดถึงนะครับนี่ รุ่นนี้อ่ามาพูดถึงเกจิสายเหนียวประจีนหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดถึงสายเหนียวประจีนนะหลวงปู่บุญมานะหลวงปู่บุญมาเนี่ยผมส่วนตัวนะฮะส่วนตัวผมศรัทธาและชอบท่านมากนะหลวงปู่บุญมาท่านเป็นพระอารมณ์ดีฮะนะอารมณ์ดีท่านพูดทักทายนะอารมณ์ดีแล้วเขียนอักขระยันต์สวยนะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวประจีนนะครับตอนนี้นะเหรียญมหาราชเปิดขุมทรัพย์นะมหาราชเปิดเปิดขุมทรัพย์ของนะของท่านนะครับนะน่าสนใจทีเดียวสวยฮะนะสวยนี่ฮะของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวประจีนฮะนะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวประจีนนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นมหาราชเปิดขุมทรัพย์นะตอนนี้ท่านจะเห็นว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมา ผมเอานำมาประชาสัมพันธ์น้อยฮะแต่มีการสร้างกันอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะแต่ประชาสัมพันธ์น้อยเพราะว่านะนักสร้างไม่ค่อยลงทุนเรื่องการประชาสัมพันธ์นะฮะไม่ค่อยลงทุนเรื่องประชาสัมพันธ์แต่รุ่นนี้เนี่ยนะเขานำมาให้ประชาสัมพันธ์เพราะเขาบอกว่าอยากให้ข้อมูลอยู่ในออนไลน์อยากให้ข้อมูลอยู่ในเพจอยากให้ข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์อยากให้ข้อมูลอยู่ใน YouTube จะได้ค้นหาได้ง่ายฮะอันเนี้ยเขามองอนาคตแต่นะรุ่นนะหลายรุ่นเขาไม่ได้มองอนาคตนะครับนะเขามองแค่รายได้นะรายได้เข้ามาก็จบกันฮะนั้นเขาไม่มองอนาคตถ้ารุ่นไหนมองอนาคตเขาก็อยากจะให้อยู่ในนะอยู่ในสื่อนะครับนะอย่างรุ่นนี้นะครับรุ่นมหาราชเปิดขุมทรัพย์หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะเป็นดำริหลวงปู่เพื่อจัดหารายได้สมทบสร้างวิหารณสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะจำนวนการสร้างเนี่ยห้าสิบสองลังนะพร้อมชุดนำฤกษ์ประจำวันเกิดโดยให้สัญลักษณ์เป็นองค์พญานาคราชประจำวันเกิดโดยการรวบรวมมวลสารที่ได้รับความเมตตาจากหลายๆเกจินะครับแผ่นจานหลวงพ่อชไหนตำนานเสือหัวขาดแผ่นจานหลวงปู่แพ้วพัทลุงเกจิสายเขาอ้อแผ่นจานพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์องค์นี้นะยังหนุ่มฮะยังหนุ่มนะครับแล้วท่านก็ดูรายการผมด้วยลูกศิษย์ให้ดูนะครับนะพระอาจารย์แจ้ผมได้เจอท่านท่านยิ้มและทักทายเป็นอย่างดีเลยขอบคุณพระอาจารย์แจ้นะฮะถ้าท่านดูอยู่ตอนนี้ผมนะขอบพระคุณท่านด้วยที่ท่านมอบวัตถุมงคลให้มาด้วยหนึ่งองค์นะครับนะพระอาจารย์แจ้นะครับเก่งเรื่องอักขระยันต์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะทีเดียวโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะครับพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ฮะผงตะไบนะหลวงพ่อกวยจากนะพระอาจารย์วิชัยนะวัดหัวเด่นนะครับสายตรงหลวงพ่อกวยมวลสารหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อเกษมเขมโกหลวงพ่อรวยนะพระอาจารย์อนุชานะพระอาจารย์อนุชาตอนหลังนี่แรงเหมือนกันนะฮะอนุชาอนุตตโลนะครับพระอาจารย์อนุชาเป็นสายของนะของ หลวงปู่นนท์วัดเขาพันทูปนะวันก่อนท่านเสกนะท่านเสกผมเห็นกระตานะเสกพระปิดตาของหลวง นะเนี่ยหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอะเสกพระปิดตาผมยังถ่ายทอดให้ท่านเห็นนะท่านนะ เข้านะเอามือล้วงไปในบาตรน้ำมนต์นะบาตรน้ำมนต์แล้วก็เอาพระปิดตาขึ้นมานะครับแล้วก็เสกปรากฏว่าพระปิดตาเนี่ยนะขยับกึบกับกึบกับกึบกับแล้วก็ตกฮะ นะฮะนี่คือนะนี่คือพระอาจารย์อนุชานุตโลนะครับแล้ววันก่อนมีคลิปออกมานะครับนะท่านสวดไล่ฝนนะ นะเชื่อนะเชื่อว่านะดูฮะนะเราเห็นคลิปกับตาเลยนะครับว่านะที่อื่นเนี่ยนะฝนไปตกนะฝนไปตกข้างนอกนะครับภายในมณฑลพิธีเนี่ยฝนไม่ตกเราน่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับนะข้างนอกเนี่ยฝนตกหมดนะนี่คือพระอาจารย์อนุชานุอนุชาโตนะครับนะ ก็มีผงของพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหรียญเศียรพระลักษณ์หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะเหลดเสือหัวขาดเหรียญพญานาคหลวงพ่อชันไหนเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเหรียญหลวงพ่อคูณครุฑหลวงปู่นนท์นะตะปูสังขวานอนนะเศียรปู่เพชรพระอาจารย์แจ้เสกสามวาระนะครับนี่รุ่นนี้โอ้โหแล้วรุ่นนี้ผมได้คุยกับ นะได้คุยกับ นะผู้ผู้ดำเนินการจัดสร้างเขาบอกว่า เขาจะนะจัดเสกให้เกจินะมาร่วมเสกนะหลายรูปทีเดียวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมาหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้องหลวงพ่อเฉลิมนะนี่ นะพระอาจารย์แจ้พระอาจารย์อนุชานุตโลนะพระอาจารย์ต่อยนะหลวงพ่อวิชัยนี่ครับนะผมบอกว่าที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ย อันเนี้ย นะสุดยอดทั้งนั้นนะท่านไปดูเถอะนะหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้องอันนี้เจ้าแห่งน้ำมนต์เลยนะนะหลวงพ่อเฉลิมน้อยหลวงพ่อเฉลิมนี่ผมบอกตรงๆนะผมเพิ่งได้เห็นแผ่นจานอักขระของท่านโอ้โห นี่ผมอยากจะขอเลยนะอยากจะขอพระอาจารย์นะพระอาจารย์เอาไปหลอมแล้วฮะนะเอาไปหลอมทำเหรียญแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะท่านให้ผมดูแต่ว่าเอาไปหลอมทำเหรียญผมอยากได้สักแผ่นหนึ่งท่านเขียนมาสามแผ่นพระอาจารย์นะพระอาจารย์บอกว่าสามแผ่นไปนั่งรอหนึ่งชั่วโมงฮะชั่วโมงกว่าๆเขียนสามแผ่นหนึ่งชั่วโมงกว่าๆผมบอกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าน้ำหนักมือดีมากเขียนสวยมากเลย แล้วก็ปกติเนี่ยท่านน่ะมือท่านจะสั่นนะนะมือท่านจะสั่นนะ นะอาการมือสั่นเนี่ยผมบอกว่าเขียนอักขระยันต์คงเขียนไม่ได้แล้วล่ะ นะเขียนไม่ได้แล้วล่ะเพราะมือสั่นไงนะการที่จะลากตัวลากอะไรแบบเนี้ยนะเขียนไม่ได้แล้วแต่ว่า ท่านเขียนได้ฮะนี่ถ้าถ้าใครมามาพนันกับผมนะบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเขียนแผ่นยันให้สามแผ่นเชื่อว่าท่านเขียนได้ไหมผมต้องบอกว่าท่านเขียนไม่ได้ฮะ นะผมแพ้แน่เลยนะหลวงพ่อเฉลิมฮะเทพเจ้าแห่งเขาฉกรรจ์ฮะ ท่านเขียนแผ่นยันเนี่ยสามแผ่นสวยมาก นะทั้งๆที่มือท่านสั่นนะท่านเขียนเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้โหเป็นเจ้าแห่งอักขระยันเหมือนกันนะองค์นี้เขียนสวยจริงๆนะหลวงพ่อเฉลิมเทพเจ้าแห่งเขาฉกรรจ์นะนะชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับท่านเก่งจริงฮะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเฉลิมนะหลวงพ่อเฉลิมนะครับวัดพวงนิมิตรสระแก้วนะครับผมได้สัมผัสท่านหลายหนแล้ว นะได้สัมผัสท่านหลายหนแล้วเพราะว่า ท่านได้มาเสกวัตถุมงคลที่วัดป่าใต้พัฒนารามหลวงปู่บุตรดา นะผมต้องขอบคุณนะสองสถานที่นี้อย่างมากนะครับนะทั้งพระอาจารย์พิสิทธิ์และหลวงพี่น้อยนะฮะพระอาจารย์พิสิทธิ์นะครับอยู่นะวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง นะหลวงพ่อรวยท่านบอกนะครับว่าอยากจะให้นะทาง Kampeenews ไปถ่ายทอดสดทุกๆครั้ง นะท่านบอกอย่างนั้นนะครับพระอาจารย์พิสิทธิ์แล้วก็หลวงพี่น้อยนะวัด นะวัดป่าใต้พัฒนารามก็บอกอย่างนั้นนะครับนะอยากจะให้ Kampeenews ไปถ่ายทอดสดทุกครั้งเหมือนกันฮะนะขอบคุณทั้งสองสถานที่เลยนะครับทั้งสองวัดเลยนะทั้งวัดนะวัดมาบตาพุธแล้วก็วัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วครับ